สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันก็มาพบกับผม Mango เฮ้ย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 พี่มาจากไหนมาพบกับผม Mango นะครับก็อยู่ในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับเอ้ยพี่อย่าเพิ่งมาตอนนี้ได้ไหมผมไม่ว่างครับ ผมไม่ แต่คือเราสู้กับเขาไป3/3ครั้งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคือผมลืมไปว่ามันไม่เสียค่าหัวเลยครับโอเควันนี้เนี่ยครับเราก็จะมา PvP นะครับ คือล่าค่าหัวเลยครับ คือค่าหัวของผมเนี่ยจาก 2.6 ตอนนี้ขึ้นมา 2.8 แล้วนะครับแล้วนี่คือตัวอะไรโอเคนี่นะครับอ่ะ แล้วอันนี้คือโปรโอ้โหเจอโปร ทุกคน <laughs> เจอโปรโอเคนี่ครับไม่มีอะไรมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอคนที่อยาก PvP ด้วยนะครับ มา PvP ด้วยก็ได้ครับ PvP มา ฮึบตืมโดนไหมโดนไหมโดนไหมครับพี่ โดนไหมครับโอ้โดนโดนโดนครับโดน โดนอยู่ครับตัวนี้ล็อกมั่วละโอ้โอ้ล็อกมั่วปึ๊บ โอเคนะครับตอนนี้ ฮึบฮึบ ฮึบปั้งโดนด้วยครับจังหวะนี้โดนด้วยใครโอ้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  จะตุยแล้วจะตุยแล้ว โอ้โหคนนี้ใช้ผลไฟครับผลไฟเหรอ ตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากโอ้โหมันโดนลุมไงครับทุกคนมันโดนลุมนะคือโดน damage เกินไปมันไม่ไหวนะมันไม่ไหวนะครับอย่าให้ตก 2.8 นะถ้าตก 2.8 นี่คือ จะเปิดโหมดแบบข้างเลยนะครับตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย 12M นี่โอ้ก็ว่าทำไมเขาเล่นเก่งเฮ้ยมี 17M มาด้วย โอ้ 17M มาได้ใด เอ้ยมานี่ระเบิดขอระเบิดสักทีนึง เฮ้ย ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ ปึ๊บมานี่มานี่เลย พี่มานี่เลยฮึบปึ๊บ มานี่พี่มานี่ โอ้โดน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 โอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้โห โดนแบบไม่หยุดยั้งเลยครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโดนไฟไฟที่โคตรแรงทุกคน ผลไฟเนี่ยแรงมากแล้วโอ้โหมีคนใช้เผ่า V4 ด้วย หรือว่าแรงจัดๆนะครับแรงจัดๆโอ้โหแรงเกินนะครับตอนนี้ขอไปเติมเลือดก่อนนะครับไม่ไหวนะครับตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะไม่ไหวจริงๆครับมันแรงมากนะครับ ผลไฟเนี่ยมันแรงเกิน แล้วก็เราก็จะใช้ฮึบปึ๊บ หนึ่งปั๊บ นะครับแล้วก็กีตาร์ยิงไปนิดหน่อยเผื่อโดนฮึบหลบครับหลบไปดิจิตอลแล้วก็วาร์ปไป นี่คือวิธีการหนีนะครับปึ๊บตุ่ม นี่นะครับ โอเคนะคือเลือดน้อยครับเลือดน้อยตอนนี้เลือดน้อยแล้วเขาใช้เผ่าสีเราต้องรอให้เผ่าสีของเขาหมดก่อนเนี่ยครับเราถึงจะสู้ได้นะโอ้โหเกือบโดนเกือบตายเนี่ยไปแล้วไปแล้วแล้วพี่จะมาทำไมตรงนี้นั่นแหละ นะครับขอหยุดแล้วขอหยุดแล้ว หยุดจริงหรือเปล่าโอ้โห ฟิว นี่ครับคนใหญ่ปึ๊บนี่ดึงนะครับเป็นสไปเดอร์แมน นะครับโอเคพี่เขาหยุดแล้ว หยุดแล้วก็ดีนะครับหยุดแล้วก็ดีนะ <laughs> หยุดแล้วก็ดี ขอไปดูหน่อยกีตาร์ของเรา skill ยังไม่ครบนะครับคือ มัน PvP ได้ไม่สุดนะครับนี่ครับ ฟึ่มปล่อยไปมั่วๆครับเผื่อโดน ใครสักคนฮึบตุ่มไม่โดน ไม่โดนหรือเขามีฮาคิสังเกต โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ต่อไปเราก็ต้อง ดึงนี่สไปเดอร์แมนหรือว่าคาตาคุรินี่ดึงโคตรเท่ผมชอบนะครับการดึงของคาตาคุริ นี่ เดี๋ยวมานี่เลยคนนี้ โอ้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 เดี๋ยว <laughs> ใช้เผ่า V4 อยู่โอ้ก็นึกว่าเผ่า V4 หมดแล้วไงโอ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว หาย ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นู่นโอเคก็นึกว่าหายไปไหน เนี่ยครับคนเขาอยู่นี่โอ้เดี๋ยวนะใส่ ลูกไฟกับลูกสายฟ้าคิดดูครับทุกคนโคตรแบบอลังการ งานดีนะอลังการงานดีอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยผลไฟเหรอผลไฟเผาวิสีหมดแล้วก็ดีนะครับเผาวิสีหมดแล้วนะใช่ไหมเผาวิสีหมดแล้วก็ เสร็จ เราสิพี่เสร็จเราสิพี่ฟืบ เอ้าแล้ววาร์ปมาทำไม ฮึบ เอาเฮ้ยคนนี้จะตายแล้วจะตายแล้วครับจะตายแล้ว ฮึบ เดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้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 บอกเลยว่า เฮ้ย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 ฮึบฟึบ โอเคโดนครับโดนเอ้าโอ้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 เหมือนเขาจะไปครับไปนู่นเลย โอ้โอ้จะตายครับจะตายดูคอมโบครับสุดโหดเลย โหมานี่มานี่ดึงไม่โดนอีกเอ้าเข้าไป เอาเข้าไปครับเอาเข้าไปนั่นอันนี้ดึงโดน ดึงโดนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โหโดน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 แต่เรามีฮาคิสังเกตหลบอยู่บอกเลยว่าดีครับ ตูมฮึบชึบซืบตูมเรียบร้อยเอ้า3/3แล้วเหรอ คือก่อนที่ผมจะอัดนะครับคือเราได้ คือเล่นไปก่อนเนี่ยครับคือผมก็ไปล่าค่าหัวมาก่อนโอ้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 สมเป้านิ่งดึงโดนด้วยคนนี้เซียนคนนี้เซียนครับ โอ้อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมาเร็วมากมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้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 เกือบ มาเลยครับโอเคยิงโดนอยู่ยิงโดนอยู่ เราก็ไม่หวั่น เรา มาแล้วมาแล้วคน <laughs> คือมีคนมาเสริมเนี่ยครับกะจะ1-1แต่มีคนมาช่วย นะ ปึ๊บโอเคโดนครับ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ฟืบ ชื่อเอ้า เพื่อตายก่อนโอ้โหรีบวาร์ปเลยรีบวาร์ปเลยครับ เฮ้ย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 พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งน่าโดนล็อกไปก่อน นะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง พี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเราต้องค่อยๆเดินแบบ นี้นะครับโอเค โหแลกแบบไม่คุ้มเลยแลกแบบไม่คุ้มเลยโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วถ้าตายครั้งนี้ผมว่าตกนะครับ นะผมว่าตกอยู่นะครับตกเกรดตกข้อสอบคนละตกแล้วเอ้ยเดี๋ยว ตึ๊บโอ้โหเกือบโดนว้าว ฮุบชึบ โดนอยู่โอ้โหโอ้โหโดนไฟเผาโดนไฟเผาจะตุยแล้ว ให้ก็ได้เอ้ยโดน ปึ๊บ ไม่โดนอีกตรงนี้ไม่โดน มันโอ้โหเลือดเหลือ800เหลือ 1,000 ขอฮึบชึบ ตายครับเรียบร้อยครับตายเอาแล้วมาเปิดเผา V4 ตอนผมตายเนี่ยนะ <laughs> เอ้ยตกแล้ว 2.7 โอเค ทางนี้เรา เปิดอย่าเพิ่งเปิดบทข้างครับไม่ไหว <laughs> เขาใช้เผ่า V4 ไงถ้าเรามีมนุษย์ V4 ก็น่าจะสู้ไหวนะผมว่า น่าจะสู้ไหวนะครับ โอเค งั้น ก่อนไป นะครับก่อนไปตรงนี้เดี๋ยว มีบอส elite เกิดหรือเปล่าขอลองไปดูหน่อยนะ ตรงนี้ ปึ๊บโอเคไม่มีนะครับเพราะว่าเราจะไปตีบอส elite ด้วยนะ นี่มีคนมารอคืออะไรมารออะไร โอเคอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะ เฮ้ยเผ่าสกาย เผ่าสกาย V อะไรอันนี้เผ่าสกาย V4 นะครับนี่ โหโคตรเท่บอกเลยแต่ละเผ่า สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบายนะครับ